สวัสดีครับ ผมตั้มกาญจนะ วิจิตรนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการคีย์งานผ่านระบบ 724 ด้วยตนเอง โดยเป็นการสาธิตการชำระเงินด้วยบัญชีธนาคารของธนาคารกรุงเทพ ประโยชน์ของการคีย์งานผ่านระบบ เจ็ดสองสี่ insure ของศรีกรุงโบรกเกอร์ สมาชิกที่คีย์งานนะครับ จะได้ค่าคีย์เพิ่ม พรบจะได้เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปสาม แล้วก็ปห้า จะได้เพิ่มอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปหนึ่ง จะได้เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กรณีจ่ายด้วยบัตรเครดิตนะครับ จะโดนหักค่าคอมนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่จ่ายนะครับ กรณีหักบัญชีเงินฝากธนาคารของธนาคารกรุงเทพนะครับ จะโดนหักค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบ บาทต่อรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ บาทนะครับ จะโดนหักณวันคืนคอม การคีย์งานผ่านระบบ เจ็ดสองสี่ นะครับอันดับแรกเลยนะครับ คนคนนั้นจะต้องเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ ข้อที่สองคือนะครับ จะต้องมีบัตรนายหน้า ข้อที่สาม สมาชิกท่านนั้นจะต้องผ่านการอบรมนะครับ การใช้เว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ นะครับ ถ้าผ่านการอบรมแล้วนะครับ ก็จะได้ username กับ password มานะครับ ให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ เจ็ดสองสี่ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ไปที่หน้า login นะครับ ใส่ username กับ password ที่ได้มาจากบริษัทนะครับ แล้วก็กดเข้าระบบครับวันนี้นะครับเราจะคีย์งานเองนะครับ ดังนั้นให้มาที่เมนูแรกเลยครับ เมนูแดชบอร์ดนะครับ กรณีคีย์งานประกันประเภทนะครับ ก็คลิกตรงประกันรถยนต์นะครับ หรือถ้าจะคีย์พรบนะครับ ก็คลิกตรงพรบนะครับ วันนี้เราจะคีย์งานปห้านะครับ ก็คลิกลงประกันภัยเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องคำนวณเบี้ยหรือเลือกแพ็กเกจก่อนนะครับ โดยใส่ข้อมูลรถยนต์นะครับ ยี่ห้อรุ่นนะครับ ปีนะครับ แล้วก็แพ็กเกจที่เราจะเลือกนะครับ ในที่นี้เราจะลองคีย์งานสองบวกนะครับ ถ้าเรารู้นะครับว่าเราจะเอาบริษัทอะไรนะครับ เราก็เลือกเมนูแรกเลยนะครับ หรือถ้าเราไม่รู้เบี้ยนะครับ เราก็เลือกเบี้ยก่อนนะครับ ชอบของถูกนะ แล้วก็ติ๊กของถูกไปนะครับ สมมติว่าเราติ๊กของถูกนะครับเบี้ยชอบเบี้ยถูกนะครับ ก็จะเรียงลำดับเบี้ยนะครับ จากน้อยไปหามากนะครับ สมมติว่านะครับเราจะคีย์งานให้ลูกค้านะครับ เราจะขายงานเอเชียสองพัทนะครับ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็เลือกตรงสนใจได้เลยครับ มาหน้านี้นะครับมันจะเป็นการสรุปรายละเอียดนะครับ ความรับผิดต่อตัวรถยนต์นะครับ แล้วก็บุคคลภายนอก แล้วก็เอกสารแนบ เราก็สามารถตรวจสอบเอกสารได้นะครับ มาด้านซ้ายนะครับเราจะซื้อประกันนะครับ พร้อมพรบหรือเปล่านะครับ ถ้าเราซื้อเราก็ติ๊กเลือกนะครับ แต่ถ้าเราไม่ซื้อเราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันได้เลยครับ มาหน้านี้นะครับ ระบบจะให้กรอกสามส่วนด้วยกันนะครับ คือผู้เอาประกันนะครับ ข้อมูลรถยนต์นะครับ แล้วก็การจัดส่งกรมธรรม์นะครับ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกคือรายละเอียดผู้เอาประกันนะครับ เราจะต้องกรอกนะครับ ข้อมูลของลูกค้านะครับ ตามรายการจดทะเบียนนะครับก็กรอกให้ครบนะครับ แต่สำหรับอีเมลนะครับ ถ้าเราคีย์งานให้ลูกค้านะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้อีเมลของสมาชิกนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราชำระเงินแล้วนะครับ พรบ แล้วก็ประเภทสาม ประเภทห้านะครับ ระบบจะจัดส่งกรมธรรม์ไปให้ทางอีเมล แล้วก็สามารถกดต่อไปได้เลยครับ เพื่อที่จะกรอกข้อมูล รถยนต์ในข้อที่สองนะครับ ก็ใส่ทะเบียนนะครับ จังหวัดนะครับ เลขตัวถังนะครับ แล้วก็วันคุ้มครองครับ หลังจากกรอกทุกช่องแล้วนะครับ ก็กดต่อไปได้เลยครับนะครับ มาสู่ข้อที่สามนะครับรับกรมธรรม์ทางไปรษณีย์นะครับ มาดูข้อแรกนะครับ ไม่รับกรมธรรม์ทางไปรษณีย์นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าไม่รับกรมธรรม์นะครับ แล้วจะได้รับความคุ้มครองยังไง ผมขอชี้แจงดังนี้นะครับ ตอนนี้นะครับคปภ.ออกระเบียบตัวหนึ่งออกมาเกี่ยวกับ e-policy นะครับ ให้ความสำคัญกับกรมธรรม์ที่เป็นในรูปแบบของ electronic file นะครับ พูดง่ายๆก็คือกรมธรรม์ที่ส่งมาในรูปของ พี ดี เอฟ file นะครับ ก็สามารถใช้แล้วก็เคลมประกันได้ต่อไปนี้นะครับ บริษัทประกันหรือว่าโบรกเกอร์นะครับ ไม่ต้องส่งกรมธรรม์ตัวจริงให้ลูกค้าก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่มีความประสงค์จะรับ ถ้าเราเลือกข้อที่หนึ่งนะครับโบรกเกอร์หรือว่าบริษัทประกันก็จะไม่ส่งกรมธรรม์มาให้เราเลยนะครับ ก็จะส่งเฉพาะไฟล์ พี ดี เอฟ ลักษณะจะคล้ายๆกับการจองตั๋วเครื่องบินนะครับ แต่ก่อนนะครับ การจองตั๋วเครื่องบินนะครับ ก็จะต้องผ่านเอเย่นต์แล้วก็ผ่านสายการบินนะครับสายการบินจะต้องเป็นคนออกให้เท่านั้นนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ เราสามารถจองตั๋วเครื่องบินผ่านเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ได้รับ พี ดี เอฟ ไฟล์มา แล้วก็ปริ้นเองนะครับ เวลาเราไปขึ้นเครื่องนะครับ เราก็เอาเอกสาร เอ สี่ ที่เราปริ้นออกมาเองนะครับ ไปแสดงกับเจ้าหน้าที่ เราก็สามารถขึ้นเครื่องได้นะครับ เช่นเดียวกันกับธุรกิจประกันภัยนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ถ้าเราเลือกข้อนี้นะครับ โบรกเกอร์จะส่งกรมธรรม์มาให้นะครับ ทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ของผู้เอาประกันตามข้อที่หนึ่งนะครับ และข้อที่สามนะครับ กรณีส่งกรมธรรม์มาที่อยู่อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของลูกค้าที่มีที่อยู่ต่างกับรายการจดทะเบียนนะครับ หรือว่าส่งมาที่ที่อยู่ของสมาชิกเองนะครับ เราก็เลือกข้อนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมจะเลือกข้อที่สองนะครับ คือจัดส่งกรมธรรม์ทางไปรษณีย์นะครับ ตามที่อยู่ของผู้เอาประกันภัยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกต่อไปได้เลยครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาอยู่หน้าสรุปข้อมูลกรมธรรม์นะครับรายละเอียดทุกอย่างก็จะอยู่ตามนี้ เราก็สามารถที่จะตรวจเช็คนะครับ ความถูกต้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาชำระเงินนะครับ ส่วนการชำระเงินนะครับ ก็จะมีสองช่องทางหลักๆนะครับ คือการชำระด้วยบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็การชำระด้วยการหักบัญชีธนาคารนะครับ การชำระด้วยบัตรเครดิตนะครับ เราจะโดนหัก สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เราต้องจ่ายนะครับ กรณีนี้นะครับ ยอด หกพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าสมาชิกชำระด้วยบัตรเครดิตของเราเองนะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ แต่ถ้าเราเลือกผ่อนชำระนะครับ เราก็จะโดนค่าชาร์จนะครับ กรณีเลือกผ่อนชำระอีก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้สมาชิกที่คีย์งานเองนะครับ ใช้บัตรเครดิตในการชำระนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ คือการหักบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับ หรือว่า internet banking นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ยี่สิบ บาทต่อรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยสูงขนาดไหนนะครับ เราก็จะเสียแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็เราก็เลือก internet banking ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกธนาคารกรุงเทพนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ มีเฉพาะธนาคารกรุงเทพเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ มีข้อแม้นิดนึงนะครับว่ากรณีที่เราจะเลือกชำระด้วย internet banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับ เราจะต้องนะครับมีบัญชีเงินฝากธนาคารของธนาคารกรุงเทพนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องให้ธนาคารกรุงเทพนะครับ เปิดบัญชี internet banking ให้ด้วยนะครับ เราถึงจะทำรายการนี้ได้นะครับ โดยธนาคารกรุงเทพนะครับ จะให้ username กับ password มาชุดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดชำระเงินได้เลยครับ พอกดชำระเงินนะครับ หน้าเว็บไซต์มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะไปอยู่หน้าของ internet banking เราก็ใส่ username ไอ ดี นะครับ ที่ได้มาจากธนาคารกรุงเทพเลยนะครับอ่าตอนนี้กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด log on ได้เลยครับ พอเข้ามาในระบบนะครับ ธนาคารก็จะนะครับขึ้นโชว์ให้เลยนะครับ ว่าผู้รับชำระเงินนะครับ คือศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ข้อมูลตรงนี้เราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็บัญชีผู้ชำระเงินนะครับ คือบัญชีเรานะครับ เราก็เลือกนะครับว่าเราจะหักจากบัญชีไหนนะครับ กรณีที่เรามีมากกว่าสองบัญชีนะครับ เห็นไหมครับว่ารหัสบริษัทนะครับเขาก็ ขึ้นตัวเทานะครับ หมายถึงว่าเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เราก็เลือกบัญชีนะครับที่เราจะชำระเงินนะครับ เสร็จแล้วนะครับกดขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ พอมาหน้านี้นะครับ ธนาคารกรุงเทพจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เรานะครับ จะเป็นข้อมูลตัวเลข แปด หลักนะครับ เราต้องใส่นะครับให้ครบตาม เอส เอ็ม เอส ที่เราได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรากดยืนยันนะครับ ธนาคารกรุงเทพจะหักเงินของเราไปทันทีนะครับ เอาไปจ่ายให้กับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ยอดจำนวนเงินก็คือตามที่เราทำรายการมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบ 724 ของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ก็จะ generate ไฟล์กรมธรรม์มาให้เรานะครับ ส่งกรมธรรม์มาให้เราทางอีเมล เราก็สามารถปริ้นให้ลูกค้าได้ทันทีนะครับ ส่วนเอกสารตัวจริงนะครับศรีกรุงโบรกเกอร์ก็จะจัดส่งมาให้นะครับ ทางไปรษณีย์ตามที่เราระบุไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การสาธิตก็เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ